สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะพาไปดูถึงสาเหตุหลักๆเลยที่มือใหม่เนี่ยทำหนังสือขึ้นมาแล้วขายไม่ได้นะครับ สาเหตุหลักๆของที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยก็คือเรื่องของหน้าปกนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยแล้วกันครับ เรามาดู Coloring Book กันครับ Coloring Book for Adult นะครับ <coughs> ทีนี้พอเรา search อย่างเงี้ยไอ้เล่มพวกนี้มันก็จะเป็นเล่มที่ขายได้หรือขายดีอยู่แล้ว เพราะว่า keyword Coloring Book for Adult เนี่ยมันเป็น keyword ใหญ่ ทีนี้เราจะมาดูเล่มที่เพิ่งส่งใหม่กันนะครับ ก็คือให้เรามาเลือกตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น Newest Arrival นะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า เขาก็จะเรียงตามหนังสือที่เพิ่งส่งให้เรานะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเพิ่งส่งทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ยังไม่มีรีวิว ตรงนี้รอให้มันโหลดแรงสักครู่นะครับ นี่นะครับ ผมยกตัวอย่างเล่มนี้แล้วกัน เล่มของคุณมาคัสลูน่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าเราดูแค่นี้เราก็เห็นแล้วว่า ฟอนต์มันเล็ก ถึงเขาจะขายได้ก็เถอะครับ แต่ฟอนต์มันเล็ก ดูไม่รู้เรื่องอ่านไม่ออกเลยนะครับ แบบนี้เราไม่ทำนะครับ คือถ้าจะทำแบบนี้ก็คือทำได้ แต่ว่าฟอนต์เนี่ยก็ควรจะ ใหญ่กว่านี้หรือหนากว่านี้ จะได้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ชื่อหนังสือเขาเนี่ยชื่อว่า Coloring Book for the Over แต่เราดูภาพเนี่ย ก็ไม่สื่อนะครับ for the over อะไรคือ for the over ครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ ทีนี้มาดูเล่มนี้กัน เล่มข้างๆกันเลย อย่างแรกเลยเนี่ยข้อผิดพลาดที่เห็นก็คือคำว่า adult coloring book เนี่ยเหมือนโดนบีบ ให้มัน เตี้ยลงนะครับ ไม่ใช่ขนาดฟอนต์ของมันจริงๆ 2เลยก็คือเขาเลือกใช้เป็นภาพขาวดำ จริงๆคนที่ทำปกหนังสือแล้วมันเป็นภาพขาวดำเนี่ยมีครับ แต่ว่าอย่างรูปนี้เนี่ยคืออยู่ดีๆก็เอาภาพขาวดำมาแปะเลยโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ ข้อต่อไปก็คือชื่อหนังสือเขาเนี่ยคือ Adult Coloring Book Nature Plant and Animal นะครับ คือโอเคแหละมันก็สื่อหมดแหละ Nature Plant and Animal แต่เนี่ยครับด้วยความที่มันโดนบีบอะผมว่าเขาอาจจะทำไซส์เกณฑ์รูปมาเป็นไซส์ 8.5 คูณ 8.5 แต่ด้วยความที่ ตอน gen ไม่ได้คิดว่าต้องทำเป็น 8.5 คูณ 11 จะเห็นได้ว่าบนหน้าจอเราจะเห็น 8.5 คูณ 11 ใช่ไหมครับ dimension ทีนี้พอ gen มา 8.5 8.5 เนี่ยมันก็เลยไม่ได้รูปที่มันเต็มปกครับ เนี่ยไม่รู้จะเว้นช่องว่างไว้เท่าทำไมแบบนี้เราก็จะไม่ทำนะครับ คือมันทำได้แหละ มันก็พอขายได้แหละ แต่มันน่ะคือจะขายไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยเล่มถัดมาเลยนี่คือเราเห็นได้ชัดเลยครับว่าเอาภาพมาแปะแล้วก็เท background ลงไป แบบนี้ก็ไม่ทำนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างปกที่มันไม่ดีไปเรื่อยๆก่อนคนจะได้แบบเห็นภาพกันนะครับว่าไม่ดีมันเป็นยังไงเนี่ยครับ เราเอาคำว่า be creative มาใส่แต่อ่านไม่ออกนะครับถ้าผมไม่ได้เพ่งเนี่ย ครับแล้วก็รูปก็ไม่ใส่เต็มอีกแล้วครับคือจะไม่ใส่เต็มมันก็ทำได้ครับแต่ว่า ดูสเปซที่เหลือไว้เถอะมันเยอะเกินไปครับไม่มีเหตุผลที่จะต้องเหลือสเปซเยอะขนาดนี้เลย นะครับ เรามาดูเล่มล่างๆมั่ง นะครับ คือเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าส่วนใหญ่มันก็เป็น AI Gen แล้วเนาะตอนเนี้ย ที่เหลือเราก็คือมีหน้าที่แค่วางฟอนต์ให้สวยครับคือภาพปกอะถ้าเอา AI Gen เนี่ยมันออกมาค่อนข้างดีอยู่แล้วเราก็แค่วางฟอนต์ให้มันดีครับ จริงๆแล้วอย่างเล่มนี้เนี่ย ก็คือทำออกมาได้เกือบดีแล้วคือก็ยังขายไม่ได้แหละ ก็คือที่ว่าเกือบดีก็คือ ภาพปกอะเจนมาสวยแต่ฟอนต์ที่วางอะมันไม่ได้สัดส่วนครับ เทียบกับเล่มเนี้ยผมว่าเล่มเนี้ย วางฟอนต์ดีสีที่เลือกใช้ก็ดี นะครับ เนี่ยก็คือแบบเราเห็นชัดทุกคำเลยที่อยู่บนปกคือจะไม่เห็นฟอนต์ชัดก็ได้แต่ว่าก็ต้องให้เห็นรูปชัดครับคือเลือกเอาว่าเราจะไม่เห็นฟอนต์ชัดเนี่ยก็ต้องให้เห็นรูปชัด แต่ว่าผมว่าเห็นทั้งสองอย่างชัดคือดีที่สุดครับ เราก็มาดูนะครับ อย่างเงี้ยอันเนี้ยเหลือ space ไว้อีกแล้วครับคือ gen มาเป็นรูปสี่เหลี่ยมคือจริงๆอ่ะ เหมือนกับว่าเขาใช้ AI ยังไม่เก่งนะครับ มันควรจะ gen รูปเต็มหรืออย่างน้อยๆเนี่ย ก็คือ gen มาไม่เหลือ space เยอะขนาดนี้ครับ อันนี้ก็อันนี้คือปกที่ดีนะครับ ทุกอย่างดูลงตัวแล้วก็สีที่เลือกใช้ก็คือดูโอเค นะครับ อย่างพวกนี้ก็คือ รูปอะสวยแล้วแต่พอเอาฟอนต์มาใส่อะมันทำให้รูปดู drop ลงนะครับ คือหลักๆเลยแล้วเนี่ยเวลาที่เราวางฟอนต์เนี่ยเราจะวางได้3ลักษณะก็คือ วางไว้ข้างบนนะครับ หรือว่า จะวางไว้ตรงกลางแบบนี้หรือวางไว้ข้างล่างนะครับหรือจะบนล่างก็ได้ครับวางไว้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างอย่างเช่น อันนี้ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ อันนี้คือเขาวางข้างล่างสูงเกินไปนะครับคือผมเข้าใจเขาแหละว่าเขากะว่าจะทำให้แบบ เหมือนแบบ ตำรวจที่กั้นสายห้ามเข้าไว้แต่ว่าคือไม่มีเหตุผลนะครับว่าจะทำทำไมเพราะว่าในเมื่อก็เป็น swear word ไม่ได้เป็นแบบ criminal crime อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เรามาดูหน้าปกที่ดีกันบ้างนะครับ ผมมาเลือกกลับไปที่ฟีเจอร์เหมือนเดิม หน้าปกที่ดีเนี่ย มันคืออย่างอันนี้ครับ simple มากเลย เนี่ยครับ cozy space เนี่ยครับ เห็นได้ว่าฟอนต์บนล่างนะครับ แล้วคือ cozy space มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเขา เว้นช่องว่างเยอะคือเราเวลาเราทำภาพหน้าปกเนี่ยมันก็ต้อง สอบไปทางเดียวกับชื่อหนังสือด้วยนะครับ cozy space ก็คือ เนี่ยครับ วันนี้ทำได้ดีครับ คือชื่อหนังสือชัด แต่ว่าพอมันเป็นซับอะไม่เป็นไรครับ คนที่เขามาดูอะเขาเห็นชื่อหนังสือชัดเขาก็โอเคแล้วครับ หรือจะเป็น อันนี้เขาวางฟอนต์ไว้ตรงกลางเนี่ยครับเขาก็ใช้รูปขาวดำเหมือนกันในส่วนหนึ่งเพื่อจะสื่อว่ามันเป็นหนังสือระบายสี แล้วก็เลือกใช้สีที่มันไม่ได้ใช้เยอะสีจนเกินไปนะครับ แล้วก็ชัดเจนเลยครับ Adult Swear Word ก็คือในหนังสือที่แบบอุทานคำหยาบหรือว่าคำสถบอะไรเงี้ยครับ ก็ชัดเจนเลยว่าชื่อหนังคือเขาก็เอาคำสถบขึ้นมาไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้สื่อของหนังสือของเขาให้ชัดนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาก็ขาวดำครับ แต่คือสุดท้ายแล้วเขาก็คือก็มีสีด้วย แล้วก็ฟอนต์นี่ก็คือวางไว้ตรงกลาง ให้เบี่ยงไปทางซ้ายเพื่อเอนรับกับ ตัวยีราฟของเขา ชื่อหนังสือเขาก็คือ mindfulness นะครับ ก็คือแบบ ระบายสีเพื่อแบบสงบจิตใจทำใจให้สงบ ก็จะเป็นแนวแมนดาลานะครับ ครับ อย่างอันนี้เนี่ย นี่ก็คือบนล่างเห็นชัด แล้วก็ระบาย Stress Relief ก็คือเอาไว้ระบายเพื่อแบบว่าผ่อนคลายความเครียดนะครับ คือฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบพวกเห็ดพวกแฟรี่อะไรกันอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วครับ ก็เลยใช้รูปที่มันสื่อไปในทางนั้นเลย นะครับ รูปนี้ก็ชัดครับ รูปนี้ AI Gen ได้ Best Seller นะครับ ก็คือหนังสือเขาก็คือ 101 Calmness ครับ ก็คือ 100 รูปภาพ ระบายสีที่ทำถ้าระบายแล้วทำให้จิตใจสงบ จริงๆแล้วแค่รูปภาพของเขาก็สื่อแล้วครับ เนี่ยรูปภาพของเขาก็ไปทางสื่อแหละ แล้วคือเขาก็วางฟอนต์ได้ดีครับ เขาคิดเรื่องการวางฟอนต์มาดี คือหลายๆคนก็ใช้รูปภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูแล้วกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วมาตายกันตรงวางฟอนต์ครับ เข้ามาดูเล่มนี้กันนะครับ เราเป็น Calmness Coloring Book นะครับ โอเค นี่นะครับ นี่ครับ ก็เก้าอี้เหมือนกันนะ นี่เลียนแบบกันเลยนะครับ เนี่ย แค่เปลี่ยนตัวเก้าอี้แต่ว่ามันไม่ Calmness แล้วครับ Calmness เนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่มันไม่ซับซ้อนถูกไหมครับ พอแบบเจอลายแมนดาลาอย่างเงี้ยปวดหัวแหละ นะครับ อันนี้ก็ เว้น space เยอะไปหน่อยครับ ก็ Calmness แหละ แต่ว่าฟอนต์วางไม่ดีครับ คือถ้าเอาฟอนต์มาไว้สักโซนเนี้ย นะครับ ก็ยังจะอาจจะออกมาดูดีกว่านี้ แรงก็เลยเป็นล้านเลยครับ เห็นไหม นี่ก็เก้าอี้แล้วครับ เก้าอี้อีกแล้ว จริงๆอันนี้ก็เกือบดีครับสำหรับผมนะเป็นผมจะเลื่อนรูปเก้าอี้ขึ้นไปอีกนิดนึงครับ เพราะสเปซ ด้านนี้มันเยอะไปหน่อย นะครับ คือหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนการทำหน้าปกของเราได้ให้ออกมาในสไตล์ที่โอเครับรองว่าขายได้แน่นอนครับยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะ ปกเนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่จะทำให้คนคลิกเข้ามาดูหนังสือหรือว่าซื้อหนังสือเรานะครับคือถ้าแค่คนไม่คลิก เนี่ยเห็นปกแล้วเขาข้ามไป หนังสือเราก็ขายไม่ได้แล้วครับคือปกเราต้องหยุดเขาให้ได้ครับ นะครับ เนี่ยอย่างเล่มเนี้ย Calmness โอเคแหละ มันจะ Calmness ไหมผมว่าไม่ผมว่าสื่อไปทางมินิมอลมากกว่าคือถ้าเปลี่ยนเป็นมินิมอล เป็น minimalist adult coloring book คือเน้นคำว่ามินิมอลแทนไม่ใช่ calmness ผมว่าน่าจะไปได้ดีกว่านี้ นะครับโดยส่วนตัว ที่จะบอกในคลิปนี้ก็คือ ลองสำรวจปกหนังสือตัวเองกันดูครับว่าเรา ทำปกข้อหนึ่งเลยก็คือ ปกชื่อหนังสือกับปกรูปภาพมันใช่หรือเปล่า อย่างเช่นเดี๋ยวผมมียกตัวอย่าง นะครับ คือ digger เนี่ยควรจะเป็นรถตักนะครับ ควรจะเป็นรถตักถ้าปกมันไม่ใช่รถตัก ก็คือจบครับ คือ digger ก็ต้องเป็น digger ครับ เดี๋ยวผมหาที่มันไม่ใช่ผมว่ามีคนที่เขาทำ digger แต่ว่าไม่ได้ใช้รูปรถตัก ดูก่อน มีไหม digger อันนี้ก็เป็น เหมือนก็คือ digger ชนิดหนึ่งนะครับ ลองดูอีกหน้าหนึ่ง ที่ ชื่อกับปกมันไปด้วยกันไม่ได้ นะครับถ้าผมว่าเล่มเนี้ย มันไปด้วยกันไม่ได้คือชื่อเขาอะ vehicle นะครับก็คือยานพาหนะ ยานพาหนะสำหรับเด็กอะ มันแต่ว่าเอารูปเฮลิคอปเตอร์มาใส่อะผมว่า พอมันเป็นยานพาหนะเด็กก็จะคิดถึงพวกรถมากกว่าครับมากกว่าเครื่องบิน เนี่ยอย่างรูปร่างเลยเห็นไหมครับเขาก็พยายามใช้เยอะๆเลย อันนี้มันดูแบบ คือมันก็ใช่แหละมันก็เป็นยานพาหนะแหละแต่ถ้าเรามา research ดูแล้วเราจะเห็นว่าปกเขาจะเป็นแนวแบบมีหลายๆคันนะครับ นะครับ เนี่ยคือปกอะมีผลมากๆเลยคือ1ก็คือปกกับรูปภาพเนี่ยมันต้องสื่อ กันนะครับ ชื่อหนังสือเรากับปกแล้วก็รูปภาพที่เราทำเนี่ยต้องสื่อกัน2ก็คือการวางฟอนต์ครับ คือหลายๆคนอะทำได้แล้วเรื่องปกกับรูปภาพชื่อปกชื่อหนังสือกับรูปภาพเนี่ยก็คือ AI Gen อะมันก็ออกมาสื่ออยู่แล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะมาตายเรื่องการวางฟอนต์นะครับคือการวางฟอนต์เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องฝึกกันไปครับ อย่างผมเองเนี่ยบางทีก็ยังวางฟอนต์ได้ไม่ดีเลยนะครับคือโอเคตอนทำแล้วว่ามันสวยแต่พอส่งขึ้นไปบน store แล้วเนี่ย เราวางไม่ดีเราเลยขายไม่ได้เนี่ยอย่างเล่มนี้ครับ วางฟอนต์ไม่ดีอ่ะ จริงๆภาพปกก็ไม่ดีด้วยครับ อย่างเงี้ย จริงๆอันนี้ก็ได้ครับ จริงๆไม่น่าทำขีดเลยนะครับ ถ้าเขาไม่มีขีดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะไปได้ดีกว่า ดูครับ อันนี้คือดูดีเลย ฟอนต์ดี นะครับ สีที่เลือกใช้ก็ดี ก็คือเรื่องการวางฟอนต์ครับ คือจริงๆก็ท่องไว้เลยก็ได้ครับ มีบนกลางล่าง ถ้าเราตอนที่เราทำภาพมา ให้เราคิดเลยครับว่าเราจะวางฟอนต์ตรงไหน คิดเลยว่าจะวางฟอนต์ตรงไหน อย่างเนี้ยทำรูปมารอบแปลว่าวางฟอนต์ตรงกลาง เอารูปไว้ข้างล่างคือเราจะวางฟอนต์ข้างบน อย่าพยายามวางฟอนต์ทับกับ object หลักของหน้าปกเราครับ ดีที่สุด เนี่ย อันนี้คือ Unicorn Coloring เอา Unicorn ไว้ข้างบนเลย แล้วฟอนต์ไว้ล่าง Mermaid ไว้บน ฟอนต์ไว้ล่างนะครับ มีคนนี้คนเดียวกันด้วยครับ เนี่ยปกเขาก็จะสไตล์เดิม นะครับ เราได้ไป2ข้อแล้วเนาะ ข้อแรกก็คือ รูปภาพกับชื่อหนังสือเนี่ยต้องสื่อกัน รูปภาพปกกับชื่อหนังสือต้องสื่อกัน ข้อ2ก็คือการวางฟอนต์ มีบนกลางล่างก็ให้เลือกวาง จากรูปที่เราได้มา แล้วก็เลือกชนิดของฟอนต์ที่ดีครับ 3ก็คือเรื่องสีครับ ไอ้เรื่องสีเนี่ยเราต้องไป research ดูก่อนว่า keyword ที่เราทำหรือเรื่องที่เราทำเนี่ยเขาใช้สีกันประมาณไหน ก็ พยายามใช้โทนเดียวกัน หรือว่า อย่าใช้ให้มันแบบสมมุติเราทำ sweet cupcake แต่เราใช้สีดำเนี่ย สีน้ำเงินเข้มอะไรเงี้ย มันก็ไม่ sweet cupcake แล้วครับ น่าจะเข้าใจกันเรื่องนี้ครับ หลักๆเนี่ย คือทำได้3ข้อนี้แล้วเราทำปกของเราได้ดีขึ้นน่ะรับรองว่า ยอดขายพัฒนาขึ้นแน่นอนครับ พัฒนาขึ้นแน่นอน จริงๆแล้วเนี่ยเราจะขายหนังสือได้หรือไม่ได้เนี่ย 7-80% น่ะมาจากภาพหน้าปกครับ บางทีเนี่ยเราทำ keyword มาไม่ดีด้วยซ้ำแต่ปกสวยอะขายได้ นะครับ หรือบางที ไม่ได้ทำ keyword ด้วยซ้ำแค่เลือกหัวเรื่องมาหยิบแล้วก็ทำปก แล้วก็ส่งขึ้นไปยิง ad ก็ขายได้นะครับ ก็ ไปลองปรับใช้กันดูนะครับสำหรับเรื่องนี้รับรองว่ายอดขายเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ